เห็ดหลินจือเป็นยาจีนที่ใช้กันมานานกว่า 2,000 ปีนับตั้งแต่สมัยจักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้เป็นต้นมา เห็ดหลินจือเป็นของหายากมีคุณค่าสูงในทางสมุนไพรจีน และได้ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณ เสินหนงเปินเฉาซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ที่สุดของจีนมีคนนับถือมากที่สุด ได้กล่าวไว้ว่าเห็ดหลินจือเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิต มีพลังมหัศจรรย์บำรุงร่างกายใช้เป็นยาอายุวัฒนะในการยืดอายุออกไปให้ยืนยาว ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและยังสามารถรักษาโรคต่างๆ ได้อย่างกว้างขวางชาวจีนโบราณต่างยกย่องเห็ดหลินจืออย่างเหนือชั้น ว่าดีที่สุดในหมู่สมุนไพรจีน นอกจากจะมีสรรพคุณเหนือชั้นกว่าแล้วยังปลอดภัยไม่มีพิษใดๆ ต่อร่างกาย ในสมัยโบราณกล่าวกันว่า เห็ดหลินจือทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น ให้พลังชีวิตมากขึ้นใช้บำรุงร่างกาย เป็นยาอายุวัฒนะทำให้มีกำลัง ทำให้ความจำดีขึ้น ทำให้ประสาทสัมผัสต่างๆ ชัดเจนดีขึ้นส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสีหน้าแจ่มใสชะลอความแก่ ส่วนสรรพคุณอื่นๆที่ได้รวบรวมไว้ได้แก่ รักษาและต้านมะเร็งรักษาโรคตับ ความดันโลหิตสูงขับปัสสาวะ ปรับความดันโลหิตทั้งสูงและต่ำ ภาวะมีบุตรยากการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โรคภูมิแพ้โรคประสาทลมบ้าหมูเส้นเลือดอุดตันในสมอง อัมพาตอัมพฤกษ์ปวดเมื่อยปวดข้อ โรคเกาต์โรคเอดส์แอนอีเส้นเลือดหัวใจตีบ ตับแข็งตับอักเสบปวดประจำเดือนริดสีดวงทวาร อาหารเป็นพิษแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ บำรุงสายตาและความเชื่อดังกล่าว ยังคงสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เห็ดหลินจือได้ถูกบันทึกไว้ว่า มีขึ้นอยู่ตามธรรมชาติมากกว่า 100 สายและสำหรับสายที่นิยมมีสรรพคุณทางยาดีที่สุดคือ กาโนเดอร์มาลูซิดัมหรือสายสีแดง เห็ดหลินจือมีสารโพลีแซคคาไรด์ซึ่งเป็นสารยับยั้งอาการต่างๆข้างต้น เห็ดหลินจือในแต่ละชนิดจะมีปริมาณสารโพลีแซคคาไรด์ในปริมาณที่แตกต่างกันแต่สายที่มีสารโพลีแซคคาไรด์มากที่สุด คือเห็ดหลินจือสีแดง ซึ่งมีงานวิจัยต่างๆพบว่ามีสารโพลีแซคคาไรด์มากที่สุดในบรรดาเห็ดหลินจือทั้งหมด ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเห็ดหลินจือออกมาจำหน่ายกันเป็นจำนวนมาก การเลือกผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือแดงควรศึกษาตั้งแต่วิธีการเพาะปลูก ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญเพราะการจะได้เห็ดหลินจือที่มีคุณภาพที่ดีนั้นตัวเห็ดหลินจือเอง จะต้องได้รับการเพาะเลี้ยงในสภาวะที่เหมาะสมทั้งในเรื่องความชื้น แสงสว่างและสารอาหารที่ได้รับ ส่วนขั้นตอนการแปรรูป ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ เพราะถือเป็นกระบวนการที่จะสกัดสารโพลีแซคคาไรด์จากตัวเห็ดเองออกมาให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้การบรรจุภัณฑ์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องให้ความสนใจไม่แพ้กัน ควรเป็นบรรจุภัณฑ์ที่สามารถกันความชื้นได้ดี เพราะว่าความชื้นจะทำให้เห็ดหลินจือขึ้นราได้ เนื่องจากเห็ดหลินจือค่อนข้างไวต่อความชื้น สำหรับผู้ที่รับประทานหลินจือใหม่ๆนั้นอาจจะรู้สึกมึนศีรษะปวดเมื่อยปวดตามข้อง่วงนอนผิวหนังเกิดอาการคันอาเจียนอาการคล้ายท้องเสียท้องผูกมีปัสสาวะบ่อยหรือจะมีผลลักษณะอาการของโรคนั้นๆถือเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับอันเป็นเรื่องปกติของการบำบัดด้วยยาสมุนไพรแผนโบราณเนื่องจากเมื่อตัวยาได้เริ่มเข้าไปบำบัดนั้นจะเข้าไปชะล้างสิ่งที่เป็นพิษในร่างกายให้สลายหรือเคลื่อนย้ายขับสารพิษออกจากร่างกายจึงทำให้ร่างกายเกิดอาการผิดปกติดังกล่าวซึ่งเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังฟื้นตัวไม่ใช่ผลข้างเคียงดังเช่นสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเมื่อรับประทานหลินจือแล้วอาจจะมีการขับถ่ายน้ำตาลออกมามากผิดปกติส่วนผู้ที่เป็นโรคเกาต์อาจเกิดอาการเจ็บปวดมากขึ้นโรคไตหรือผู้ป่วยที่ต้องล้างไตจะปวดเมื่อยตามข้อเท้าจะบวมร่างกายอ่อนเพลียซึ่งอาการเช่นนี้จะเกิดขึ้นระยะเวลาสั้นๆเพียง 2-3 วันหรือประมาณ 1 อาทิตย์ก็จะกลับสู่สภาพปกติแล้วแต่สภาพร่างกายอันแตกต่างกันของแต่ละคนไม่ต้องตกใจให้รับประทานหลินจือต่อไปอย่าหยุดหากมีผลทางอาการมากให้ลดจำนวนแคปซูลลงเมื่อมีอาการปกติให้รับประทานตามคำแนะนำต่อไปสำหรับผู้ป่วยที่กำลังรับประทานยารักษาที่แพทย์สั่งก็สามารถรับประทานหลินจือควบคู่ไปได้